นี่เห็นกระโปรงเปล่าน่ารักเปล่าตรงนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วอะนะด้านบน ซูมชัดๆ เอ้ยกระโปรงขึ้นสูงเหมือนกันเนี่ย แอบขึ้นสูงเนี่ยเอ้ย <laughs> ไม่มีใครเห็นอะไรหรอก เอ๊ะเมื่อกี้อะไร เอ้ยมันไม่ได้เห็นตลอดเวลานะเขย่ามันไม่ได้เห็นทุกครั้งเข้าใจไหมพวกนายอย่าคาดหวังว่ามันจะ เห็นทุกครั้ง
ありがとう。
อะ เอาเถอะได้ก็เห็นกันอยู่แล้วนะนี่ ฮัลโหล เอ้ยเอ้ย ฮึบ
わあ、ありがとう。
<laughs> แล้วก็
わあ、
เอ๊ะ
ありがとう。
แล้วก็นี่เดี๋ยวนะมีนี่ด้วย นี่ เอ้ย เขา
わあ、
ก็น่ารักเป็นนะ
ありがとう。
<laughs> ตอนนี้ให้ทำสีหน้าได้แล้วนะ นี่ โอ้ย นานๆที่จะทำสีหน้าบ้างได้นะ <laughs> นะนี่ได้แล้วนะ <laughs> แล้วก็นี่มีนี่นางงู <laughs> นางงู แล้วก็มีนี่ด้วยมีนี่ด้วยไอ้ เฮ้ เฮ้ ให้ speedrun ไปปะ <laughs> เห็นปกติทุกคนจะค่อยๆลงให้นี่แบบปรืดๆ <laughs> speedrun ไปนะหรือเปล่านะ
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし、やっていこう。家探そうか。どっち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 逆どっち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 、え、逆。あ、あー。